ได้ครับพูดถึงความพร้อมก่อนเจอกับสิงคโปร์หน่อยครับ
ก็ พร้อมครับก็ทุกคนก็เตรียมพร้อมเต็มที่ครับก็ได้พักมา คนที่ลงก็ได้พักมาสองวันส่วนคนที่ไม่ได้ลงก็พยายามรักษาสภาพครับก็ซ้อมทุกวัน
เต้มองสิงคโปร์ชุดนี้เป็นไงบ้างครับ
แล้วก็ประมาทไม่ได้ครับทุกทีมก็เป็นทีมที่มีจุดเด่นแล้วก็มีความสามารถทุกทีมครับเราก็ต้องเตรียมความพร้อมในส่วนของเราแล้วก็ทำให้ดีที่สุดเพื่อให้ผลการแข่งขันมันออกมาดีที่สุด
ตั้งเป้ากับเกมนี้ยังไงครับ
ก็ตั้งเป้าว่าจะเก็บชัยชนะให้ได้ครับก็หวังสามแต้มครับ
เต้อ่าในเกมที่กับจีนเรารู้ที่เราพลาดมาตอนเนี้ยมันรู้สึกกดดันที่จะต้องมาลงเล่นเกมนี้ไหมน้องเพราะว่าเราจะพลาดหลังจากนี้ไม่ได้แล้วถ้าเรายังมองไกลกว่านี้ครับ
ครับก็ก็มันก็มีทุกคนก็ผิดหวังครับที่ไม่สามารถทำ ไม่สามารถเก็บคะแนนได้ที่ทุกคนหวังไว้ครับแต่ก็ต้องเราก็ต้องมาโฟกัสนัดนี้ครับก็ลืมความผิดพลาดไปแล้วก็มามีสมาธิกับนัดต่อไป
บรรยากาศในแคมป์ตอนนี้เป็นไงบ้างครับน้องเราปลุกใจกันยังไงบ้างครับ
พวกพี่ๆก็ บอกครับบอกว่าไม่เป็นไรครับมันยังมีเกมหน้าให้แก้ไขมัน ที่ผ่านมามันไปแก้ไขไม่ได้ก็ต้องโฟกัสที่ปัจจุบันครับก็ต้องมาพยายามปรับปรุงกันต่อไป
สิงคโปร์ชุดนี้มีนักเตะ บี จี ถึงสามคนเรามีการคุยกับเพื่อนๆก่อนเกมหรือมีการเซลมีอะไรกันบ้างไหมครับกับกับเพื่อนๆพวกอ่าอิลฟานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ก็มีคุยเล่นครับเขาก็บอกว่าถ้าถ้าเจอถ้าลงด้วยกันเขาก็จะเตะเลยครับ เห็นข่าวว่าเขาเจ็บแล้ว ก็น่าน่าจะไม่โดนเตะ
โอเคครับ
ครับอยากฝากให้เชิญชวนแฟนบอลที่อยู่ที่สิงคโปร์หน่อยครับ
ก็อยากเชิญชวนแฟนบอลชาวไทยที่อยู่ในสิงคโปร์นะครับก็ มาให้กำลังใจทีมชาติไทยนะครับพวกเราก็จะทำให้เต็มที่
ครับโอเคโอเค
โอเคขอบคุณนะครับได้ขอบคุณครับน้อง
โอ้แม่งไอ้เต้
เก่งมากเลย
พูดดีกว่าพี่อีก
เออเก่งมากเลย
โอ้